สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามช่องพยาบาลจำเป็นกับดรนายนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผม พี่โจ พยาบาลจำเป็นคนเดิมเพิ่มเติมคือความฟิตเพราะดูแลตัวเองดีดี
<laughs> สวัสดีค่ะพี่โจ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ดรนายคนเดิมเพิ่มเติมคือความรู้ที่พร้อมจะมาแบ่งปันทุกคนค่ะ วันนี้ดูพี่โจสดใสเป็นพิเศษเลยนะคะ สงสัยเตรียมจะมาตอบคำถามฮอตฮิตที่หลายคนยังสงสัยกันอยู่แน่ ๆ เลยค่ะ
โห ดรนายรู้ใจผมจริง ๆ เลยครับ วันนี้เรามีคำถามยอดฮิตจากทั้งบ้านเข้ามาเยอะมาก เกี่ยวกับเรื่องที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันในโซเชียลเลยครับ นั่นก็คือการทานนมวัวทำให้เสี่ยงมีภาวะลำไส้รั่วจริงหรือเปล่า ดรนายครับคำว่าลำไส้รั่วเนี่ยมันคืออะไรครับ อยากให้ดรนายอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจง่าย ๆ หน่อยครับ ว่ามันไม่ใช่ท่อประปารั่วใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่ท่อประปารั่วค่ะพี่โจ อธิบายง่ายๆนะคะคำว่าภาวะลำไส้รั่ว หรือ leaky gut syndrome เนี่ย จริงๆ แล้วมันคือภาวะที่เยื่อบุลำไส้ของเรา ซึ่งปกติจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกำแพงกั้น ไม่ให้สารแปลกปลอม หรือสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ จากอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ย หลุดรอดเข้าสู่กระแสเลือดได้ง่าย ๆ เนี่ยค่ะ แต่พอเกิดภาวะลำไส้รั่ว กำแพงนี้มันดันมีช่องว่างที่กว้างขึ้น หรือมีรอยรั่วเล็กๆ เกิดขึ้นทำให้โมเลกุลของอาหารที่ยังย่อยไม่สมบูรณ์ แบคทีเรีย สารพิษ หรือสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ เนี่ย สามารถรั่วผ่านผนังลำไส้เข้าไปในกระแสเลือดได้ง่ายกว่าปกติค่ะ
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับดรนาย และพอสิ่งพวกนี้มันหลุดเข้าไปในกระแสเลือดแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาครับ
พอสารแปลกปลอมเหล่านี้เข้าสู่กระแสเลือด ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราก็จะทำงานหนักขึ้นค่ะ เหมือนมีผู้บุกรุกเข้ามา ร่างกายก็จะต้องต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้น ซึ่งอาจจะนำไปสู่การอักเสบเรื้อรังทั่วร่างกาย หรือบางคนอาจจะแสดงออกในรูปแบบของอาการแพ้อาหาร ผื่นคัน ปัญหาทางเดินอาหารอื่น ๆ เช่น ท้องอืดท้องเฟ้อ หรือแม้กระทั่งอาการที่ดูไม่เกี่ยวข้อง เช่น อ่อนเพลีย ปวดข้อ หรือสมองล้าได้เลยค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกเลยว่าลำไส้เรานี่สำคัญจริง ๆ นะครับ ดรนาย แล้วทีนี้กลับมาที่คำถามหลักของเราครับว่า นมวัวมีผลต่อภาวะลำไส้รั่วไหมครับ หลายคนสงสัยว่าทานนมวัวแล้วจะทำให้ลำไส้รั่วจริงหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะพี่โจสำหรับนมวัวเนี่ยต้องบอกว่ามีสารสำคัญอยู่ สอง ตัวที่อาจจะเกี่ยวข้องกับภาวะลำไส้รั่วในบางคนนะคะ ตัวแรกคือแลคโตสซึ่งเป็นน้ำตาลในนมวัว บางคนจะมีภาวะแพ้แลคโตสหรือ lactose intolerance ค่ะ คือร่างกายขาดเอนไซม์แลคเตสที่จะมาย่อยแลคโตสทำให้แลคโตสที่ไม่ได้ถูกย่อยนี้ไปตกค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่ แล้วถูกแบคทีเรียในลำไส้ย่อย จนเกิดแก๊สและสารระคายเคืองทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเสีย ปวดท้อง ซึ่งอาจจะส่งผลให้เยื่อบุลำไส้เกิดการอักเสบและเสียหายได้ในระยะยาวค่ะ
อ๋อ อันนี้ผมเข้าใจเลยครับ หลายคนก็ท้องเสียง่าย เวลาทานนมวัวเข้าไปเยอะๆ ใช่ไหมครับ แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะครับ ดรนาย คืออะไรครับ
อีกตัวหนึ่งคือเคซีนค่ะ ซึ่งเป็นโปรตีนหลักในนมวัว โปรตีนเคซีนเนี่ยเป็นโมเลกุลที่ค่อนข้างใหญ่ และบางคนอาจจะมีปฏิกิริยาต่อโปรตีนตัวนี้ทำให้เกิดการแพ้หรือระคายเคืองต่อลำไส้ได้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเบต้าเคซีนชนิด เอ วัน ซึ่งเป็นเคซีนที่พบมากในนมวัวทั่วไปบางสายพันธุ์ สารที่ได้จากการย่อยเบต้าเคซีน เอ วัน บางชนิด ถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีผลต่อเยื่อบุลำไส้ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น งานวิจัยในมนุษย์ก็ยังอยู่ในระหว่างการศึกษา และยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะ
แสดงว่าไม่ได้เป็นกับทุกคนทุกวัยใช่ไหมครับ ดรนาย
ถูกต้องค่ะพี่โจ้ไม่ได้เกิดกับทุกคนและทุกวัยค่ะ ปัจจัยสำคัญที่สุดคือ แต่ละคนมีความแตกต่างกันค่ะ บางคนอาจจะไม่มีปัญหาเลย ทานนมวัวได้ปกติ แต่บางคนที่มีความไวต่อแลคโตส หรือมีประวัติแพ้โปรตีนเคซีน ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการไม่สบายท้อง หรือมีผลต่อลำไส้ได้มากกว่าคนอื่นค่ะ นอกจากนี้ คนที่มีภาวะลำไส้รั่วอยู่แล้ว จากสาเหตุอื่น ๆ เช่น การใช้ยาปฏิชีวนะบ่อยๆ ความเครียดเรื้อรัง การทานอาหารแปรรูปเยอะๆ ก็อาจจะไวต่อผลกระทบจากนมวัวมากกว่าปกติได้เช่นกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าต้องสังเกตตัวเองเป็นหลักนะ ถ้าทานแล้วรู้สึกไม่สบายตัว ก็อาจจะต้องพิจารณาหยุดหรือลดปริมาณลงใช่ไหมครับ ดรนาย แล้วทีนี้คำถามยอดฮิตอีกคำถามหนึ่งครับ ดรนาย คือเรื่องของเวย์โปรตีนครับ เวย์โปรตีนก็ทำมาจากนมวัวใช่ไหมครับ แล้วเวย์โปรตีนมีผลทำให้ลำไส้รั่วไหมครับ พวกนักกล้ามหรือคนที่ออกกำลังกายทานกันเยอะมากเลยครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะพี่โจ เวย์โปรตีนก็มาจากนมวัวจริงค่ะ แต่ว่ามันเป็นส่วนของโปรตีนในนมวัวที่แยกออกมาแล้ว โดยทั่วไปแล้วเวย์โปรตีนจะมีปริมาณแลคโตสต่ำกว่านมวัวมาก โดยเฉพาะเวย์โปรตีน isolate ที่มีการกำจัดแลคโตสและไขมันออกไปเกือบหมดแล้วทำให้คนแพ้แลคโตสส่วนใหญ่สามารถทานเวย์โปรตีนชนิดนี้ได้ โดยไม่มีปัญหาท้องเสียค่ะ
อ๋อ แสดงว่าสำหรับคนแพ้แลคโตส เวย์โปรตีน isolate ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านมวัวธรรมดาใช่ไหมครับดรนาย
ใช่เลยค่ะพี่โจ แต่สำหรับคนแพ้โปรตีนเคซีนรุนแรง หรือมีภาวะลำไส้รั่วที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆอยู่แล้ว ก็อาจจะต้องระมัดระวังในการทานเวย์โปรตีนบางชนิดเช่นกันนะคะ เพราะยังมีเคซีนหลงเหลืออยู่บ้างได้ หรืออาจจะลองเลือกโปรตีนจากพืช เช่น ถั่วเหลือง ถั่วลันเตา หรือข้าว แทนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ
นี่แหละครับ ความรู้แน่นปึกจากดรนาย สรุปเลยนะครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมสำหรับเรื่องนมวัวกับลำไส้รั่ว ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเลิกทานนมวัวนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทานนมวัวแล้วมีอาการไม่สบายตัว ท้องอืด ท้องเสีย หรือมีปัญหาอื่น ๆ ที่สงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหาร ก็ลองปรึกษาคุณหมอหรือนักโภชนาการ เพื่อวินิจฉัยและหาแนวทางที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ ส่วนเวย์โปรตีนก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการโปรตีนเพิ่มเติม โดยเฉพาะชนิด isolate สำหรับคนที่กังวลเรื่องแลคโตสครับ
ใช่เลยค่ะพี่โจ ที่สำคัญที่สุดคือ การฟังเสียงร่างกายของตัวเอง ทานอาหารให้หลากหลาย และทานแต่พอดีนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม ก็สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้เลยค่ะ
วันนี้ได้ความรู้เต็มเปี่ยมเลยครับ ดรนาย ผมว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่เคยสงสัยเรื่องนี้ต้องกระจ่างแจ้งขึ้นเยอะเลยครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ
ก่อนจากกันไปในวันนี้สำหรับท่านผู้ชมและผู้ฟังที่ชอบฟังเราสองคน ให้กดไลค์กดติดตามช่องพยาบาลจำเป็นกับดรนายด้วยนะครับ และหากว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ และคนที่คุณรักด้วยนะครับ รายการของเราจะออกอากาศทาง YouTube ทุกวันก่อนเที่ยงติดตามกันนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ